ศูนย์การเรียนรู้สุขภาวะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.นะคะจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อสร้างนักข่าวพันธุ์ดีในโครงการต่อไปนี้ข่าวดีจะดังโดยมุ่งเน้นให้ผู้ที่เข้ารับการอบรมได้ฝึกวิเคราะห์คิดประเด็นและพัฒนาความสามารถทักษะในการผลิตข่าวที่มีคุณภาพเพื่อนำเสนอต่อชุมชนในท้องถิ่นค่ะ ตลอดระยะเวลา 3 วันตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาบรรดาผู้สื่อข่าวช่างภาพจำนวนกว่า 60 คนจากบริษัทเคเบิลทีวีทั่วประเทศเดินทางมาอย่างศูนย์การเรียนรู้สุขภาวะสำนักงานกองทุนสนับสนุนเสริมสร้างสุขภาพหรือสสส.เพื่อเข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการสร้างนักข่าวพันธุ์ดีในโครงการต่อไปนี้ข่าวดีจะดังที่จัดโดยสสส.ซึ่งมุ่งเน้นพัฒนานักข่าวเคเบิลท้องถิ่นให้เกิดความเข้มแข็งโดยกำหนดการในวันแรกได้มีการจัดกิจกรรมสันทนาการให้ผู้เข้ารับการอบรมได้แบ่งกลุ่มทำกิจกรรมส่งข่าวสารข้อมูล จากต้นทางไปสู่ปลายทางให้เกิดความถูกต้องแม่นยำก่อนที่นายสุรพลศรีประเสริฐนายกสมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทยจะกล่าวเปิดการอบรมทั้งนี้ได้มีวิทยากรที่มีชื่อเสียงอีกมากมายที่ได้มาร่วมให้ความรู้กับผู้เข้ารับการอบรมเริ่มตั้งแต่อลงกรณ์เหมือนดาวผู้สื่อข่าวและบรรณาธิการข่าวสามมิติได้มาร่วมให้ความรู้เรื่องเทคนิคการคิดประเด็นข่าวและการผลิตสารคดีเชิงข่าวพร้อมทั้งเทคนิคการเสนอประเด็นข่าวให้ครบถ้วนสมบูรณ์และแบ่งกลุ่มกันไปตามเสาต่างๆที่มีข่าวสารติดอยู่โดยให้วิเคราะห์แตกประเด็นข่าวเพื่อให้เกิดข่าวใหม่ที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งได้มีพี่เลี้ยงของแต่ละกลุ่มมาช่วยดูแลอย่างใกล้ชิดพร้อมทั้งวิจารณ์การนำเสนอข่าวของแต่ละกลุ่มด้วย ถัดมาในวันที่ 2 เข้มข้นมากยิ่งขึ้นเป็นการบรรยายต่อในหัวข้อปฏิบัติการข่าวดีจะดังรวมเทคนิคการนำเสนอข่าวเชิงสร้างสรรค์สร้างพลังข่าวให้สามารถขับเคลื่อนปัญหาของชุมชนไปสู่การแก้ไขเปลี่ยนแปลงชุมชนให้ดีขึ้นโดยมีวิทยากรอาทิสมปรารถนานาวงศ์โปรดิวเซอร์จากรายการคุยกับแพะที่ได้มาให้ความรู้ในส่วนของการ produce ข่าวการเขียนสคริปต์การสื่อสารเรื่องราวข้อมูลและช่องทางการรับส่งสารให้สมบูรณ์พร้อมทั้งได้มีโปรดิวเซอร์จากรายการปฏิบัติการข่าวดีอย่างบัณฑิตลุนทาก็ได้มาร่วมเป็นวิทยากรแนะนำการทำข่าวให้ดีโดยการพลิกมุมข่าวให้เกิดความน่าสนใจเพื่อนำเสนอออกสู่สาธารณชนอย่างมีคุณภาพ ก่อนที่ในช่วงบ่ายทุกคนได้มาพบกับประวีณมัยบ่ายคล้อยเป็นผู้ประกาศข่าวและผู้ดำเนินรายการทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ที่ได้มาแนะนำทักษะการเปิดหน้าของผู้สื่อข่าวที่จะต้องรายงานสถานการณ์สดในเหตุการณ์ต่างๆพร้อมทั้งให้ผู้เข้ารับการอบรมได้ออกมาฝึกการเปิดหน้าตามความเข้าใจโดยการจินตนาการภาพข่าวที่มีอยู่ใน VTR ให้เหมือนสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้น พร้อมทั้งมีการวิจารณ์เพื่อให้ผู้ที่ได้รับการอบรมได้เห็นข้อดีและข้อเสียของตนเอง เพื่อนำกลับไปพัฒนาเปิดหน้าให้เกิดความสมบูรณ์ ต่อมาในช่วงเย็นได้มีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านการวางกลยุทธ์และพัฒนาแบรนด์ที่ปรึกษากลุ่มสนับสนุนงานการตลาดเพื่อสังคม อย่างจิตตันทเสถียรก็ได้มาร่วมบรรยายให้ความรู้ในส่วนของสื่อสร้างสุขกับกลยุทธ์พัฒนาข่าว โดยการเปรียบเทียบการนำเสนอข่าวเสมือนอาหารที่อยู่ในจานเปล่า โดยให้ผู้ส่งสารถือเป็นผู้ปรุงอาหารลงไปในจานเปล่าให้มีความน่าทาน และมีคุณค่าทางโภชนาการ เพื่อให้ผู้ที่บริโภคได้ประโยชน์ อิ่มอย่างมีความสุขและคุ้มค่า จากนั้นในช่วงค่ำเป็นการเรียนรู้เทคนิคการถ่ายภาพ โดยพิพจน์ ผานิชภักดิ์ช่างภาพคุณภาพฝีมือดี ที่ได้มาบรรยายถึงการเรียนรู้ประเด็นภาพ มุมกล้อง และการใช้อุปกรณ์สำหรับช่างภาพมืออาชีพ รวมทั้งวิธีการดำเนินเรื่องราวต่างๆของภาพ ให้เกิดความน่าสนใจและมีคุณภาพ และในส่วนของวันสุดท้ายของการอบรม เป็นการแบ่งกลุ่มตามจังหวัด พร้อมนำเสนอข่าวดีจะดัง ซึ่งเป็นข่าวที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงในชุมชน โดยแต่ละจังหวัดได้ออกมาอธิบายถึงความน่าสนใจของจังหวัดตนเอง พร้อมทั้งให้ผู้ที่รับการอบรมกลุ่มอื่นๆ ได้ร่วมวิจารณ์การนำเสนอข่าวของแต่ละจังหวัด เป็นการผลักดันให้สามารถนำเสนอข่าวได้อย่างมีคุณภาพ นอกจากนี้ยังได้มีผู้ประกาศข่าวชื่อดังจากทีมข่าวสามมิติ อย่างกิติสิงหาปัตย์ซึ่งได้มาร่วมให้ความรู้ของการทำข่าวที่ดีมีคุณภาพ เพื่อนำเสนอต่อชุมชน พร้อมทั้งสามารถวิเคราะห์ข่าวได้อย่างมีระบบการวางแผนงานที่ดีด้วย และหลังจากเสร็จสิ้นการอบรมก็ได้มีการรับใบประกาศผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ สร้างนักข่าวพันธุ์ดีในโครงการ ต่อไปนี้ข่าวดีจะดัง โดยมีนายสุรพลศรีประเสริฐ นายกสมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทย เป็นผู้มอบ พร้อมทั้งร่วมถ่ายภาพหมู่ แสดงถึงความสำเร็จของการสร้างนักข่าวพันธุ์ดีภายในโครงการ เพื่อที่จะนำไปพัฒนาคุณภาพการนำเสนอข่าวที่ดี มีคุณภาพออกสู่ชุมชนท้องถิ่นต่อไป